โอเคทุกคน พี่อยากเป็นแบบจิ้งจอกดีกว่า พี่ว่าจิ้งจอกน่าจะดีสุดแล้วแหละ จิ้งจอกอยู่ไหน อยู่ไหนครับพี่จิ้งจอก จิ้งจอกนักดาบอะเคยเห็นหรือเปล่าครับทุกคน อืม โอ้ทำไมแขนเราไม่มีฮะ เมื่อกี้มันเห็นอะไรเลยอะทุกคนเราตัวเล็ก ดูดิเราตัวเล็กลงอะ <laughs> น้องน่ารัก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้ววิ่งเร็วด้วยโอ้โห ลูกโยนจิ้งจอกตั้งทีแรกก็ดีละ แล้วมันท่าวอลด้วยนะทุกคน อ้าว นี่มันจะ infinity เลยแต่เรา มือโคตรน้อยอ่ะ <laughs> กับพอยหนึ่ง ตั้งที่ใช้ skin แมวแต่เป็นจิ้งจอกซะงั้น ช่างงุ้นเลย ไม่เป็นอะไรนะใช้ได้เหมือนกัน มีความสามารถพิเศษอะไรหรือเปล่าขอดูก่อนเด้อ เฮ้ยมีว่ะ อ๋อตอนนี้จะพุ่งไปข้างหน้า แค่เนี้ยเออก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็อันต่อมาเนี่ย สีเหลืองว่ะ อ่า พุ่งไปข้างหน้าเหมือนกัน ก็เอ๊ะหมู่บ้านหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ดีธรรมดา แต่พี่ชอบวิ่งเร็วนะ เรามีแถบบักๆมาด้วยนะไม่เป็นไรเหมือนกันก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่เนาะเพราะมันมา เพราะมันโผล่ไม่ได้เยอะมาก อู้จะพุ่งไกลสุดเลยนี่ว่าว้าว ค่อนข้างดีนะเนี่ย แต่ตัวมันเล็กมากเลยทุกคนเออพี่ชอบดีนะ โอเคโหวิ่งโคตรเร็วอะนี่มัน speed เท่าไหร่นะ speed สองโอ้โหก็ว่าไม่วิ่งเร็วจัง มันสูงประมาณอันเนี้ยทุกคน ดูเหมือนสองบล็อกนะใช่น่าจะสองบล็อกแหละแต่เรารู้สึก ตัวเราเล็กลงมากๆเลยนะอืมก็ช่างมาแล้วกันนะ ไม่ได้สีว่าจะเล็กหรือไม่เล็กหรือจะใหญ่หรือไม่ใหญ่ อืมอืม ไม่มีดาวก็มือนี่แหละ รู้สึกว่าเราจะมีถ้ำแถวๆนี้ด้วยนะ แต่ต้องลงอ่ะไม่เอาดีกว่า แล้วก็ในไบโอมอ่าเขาเรียกว่าไบโอมเลยนะ ไบโอมป่าสนใช่ ตอนที่พี่เห็นมาเราจะอยู่ในนี้ได้นะ เออใช่จริงด้วยแฮะ นอเราไม่บาดเจ็บ น่าจะมีหมู่บ้านเยอะนะแถวนี้ เพราะทางนี้รู้กันว่าในนี้มันมีหมู่บ้านเยอะ เฮ้ยอ๋อฟักทองแม่งเอ้ยนึกว่าหมู่บ้าน จากเจิมอู้ว่ายไปไป เอ้ยเราตกที่สูงไม่เป็นไรด้วย โคตรโกงอะ <laughs> ดู โอ พี นะทุกคนแต่มันไม่ โอ พี นะเลือดมันน้อยด้วย แล้วตัวเราก็ค่อนข้างจะเล็ก แค่เลือดน้อยเองนะ แลกกับนี้โอ้สบาย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะเนี่ย เอาจริงเมื่อก่อนมันแบบนะเป็นหลุมศพใครก็ไม่รู้ เมื่อก่อนพี่ก็เชื่อแต่นี้ไม่เชื่อแล้ว โซ่ของ Herobrine นะเออใช่บางคนก็กลัว Herobrine บางคนก็ไม่กลัวนะ สำหรับพี่คือไม่กลัว Herobrine นะใช่มันพี่มองว่ามันเป็น เรื่องที่แบบอ่าแต่งขึ้นมานะ บางทีอาจจะไม่ได้แต่งอาจจะเป็นเรื่องจริงก็เป็นไปได้นะแต่พี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่งหรือไม่แต่งช่างแม่งมันเถอะ <laughs> พี่ก็ไม่ได้สนอะไรมากเนาะ ตอนนี้ไปตาปลาโส ปลาช่อนลุงงี้เอามอดมันนี่มากันเดีย ต้องเสียเนื้อด้วยเนี่ย เราจะไม่รับ damage ตกจากที่สูงใช่ไหมเอ๊ะ บูบูเอ๊ะทำไมมันไม่สอนกันวะ โอเคน่าจะ bug ไม่เป็นไร bug เล็กๆน้อยๆ เพื่อความแน่ใจ ทุกคนคิดว่าพี่ตายปะ เฮ้ย สุดยอด ดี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  ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่เราก็ขึ้นไงล่ะไม่เป็นไรขึ้นได้อยู่แล้ว จิวจิวบอกจือว่าจิวจิว ทำเตียงก่อนเลยแล้วกัน เราบอกต้องหน่อยทำไมต้องทำเตียงก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ เราต้องขุดหินไปสักสามบล็อก เอออะไรอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ๋อนี่ไงที่อันนี้คือ mod Minecraft ทุกคนนี่เลย ขอบคุณมากนะที่ขึ้นให้อ่ะ เงินค่าตายไปแล้วอ่ะ โอเคไม่ bug ตอนแรกตอนแรกนึกว่ามัน bug ไงเออกระโดดจากที่สูงมันไม่ตาย พี่ก็ตอนแรกก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากอะ <laughs> ตอนนี้เชื่อแล้วครับ เชื่อแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราใช้ที่ขุด อีเตอร์กันเลยที่ขุดหิน ที่ขุดหิน เอ้ยมันกินช่องไปบล็อกหนึ่งด้วย เอ้ยมันกินช่องไปช่องหนึ่งสิไม่ใช่บล็อก มันก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากก็เฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้สำคัญ แค่ช่องเดียวก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรจริงๆนะทุกคน แล้วว่าเราควร craft pickaxe ก่อนนะ <laughs> แล้วก็เอาไปขุดหินเพิ่ม โอ้ไม่อยากตอนแบบนึกถึงขึ้นมีเหล็กไหมแถวๆเนี้ย ไม่มีแฮะวอยที่เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจอะยังไม่ได้เปิดเลย ค่อยเปิดเดี๋ยวกัน แต่พี่อยากได้ตัวคราฟอีกตัวคราฟหนึ่งนะทุกคนมันจะเป็นตัวคราฟใหม่ ล่าจุดเลยใช่ล่าจุดเลย ล่าจุดเลยไม่ เห็นเสียง โอ้ยจะลือก็ไม่ลือ โอเคเสร็จเรียบร้อย ทองแดงเราไม่ต้องเอาก็ได้เพราะมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ สำหรับพี่พี่ว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์หรืออย่างก็หาค่อนข้างจะง่ายด้วยนะ เอาจริงพี่ว่าพี่จะทำรายการท่องเที่ยวด้วยนะใช่ สำหรับใครที่อยากเห็นหน้าพี่เนี่ยก็ อ่า มันมันมันไม่ไม่นี่กันนะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะไม่จะแตกกันอะ เพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรก่อน <laughs> น่าจะบั๊กนะ น่าจะบั๊กอะไรสักอย่างก็ไม่เป็นไรนะ แต่ทีก็ได้ไม่ได้ก็ครับ แหม ลงน้ำไม่ได้ในชิปเลยนะ น้องมันหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย ทำไมความจำพี่มันเต็มไวมากเลยทุกคนใช่ ไวคักไวแน่ ไวจริงๆเด้อสู มันไม่เจอหมู่บ้านจริงๆคือที่พี่อยากเจอหมู่บ้านเพราะจะได้ตั้งตัวได้ไง ตั้งตัวได้ง่ายขึ้น ใช้หน่อยแล้วกันนะความสามารถมายังไม่ได้ใช้เลย สีแดงมาเลยวิอุ้ยถึงด้วยโอ้โหโคตรดี แต่มันก็จะลดไอ้นี่หลอดไปเยอะนะกันนะแต่อะไรมันเพิ่มอยู่แล้ว เพิ่มค่อนข้างจะง่าย สวัสดีดาวมันชื่อดาวนะ คำศัพท์ดูเท่มากเลยนะดาว เอาเป็นนักดาบนี่นะแต่ก็ ทีเดียวแตก ติดคริอ่ะ มาดี้จะก็กะว่าจะนอนสักหน่อยแต่มี creeper มา เฮ้ยติดคริโคตรแรง ก็ปกติหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ แต่นอน โอเค ตัดไม้ดิ ตื่นมาปุ๊บตัดไม้เลยนะไม่ได้จะสร้างบ้านหรอก อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าทำอะไรกัน อยากรู้ใช่ไหมว่าพี่ทำอะไรก็รอ ครับ ติ้งเทเบิล แปะ แล้วก็ทำเตาเฟอร์เนน แปะ แล้วก็ทำอ่า นี่ไงจิ้งจอกตัวจริง <laughs> ใช่ไหมหรอ เราคือแมวจิ้งจอกตัวปลอมมานะ ต้องทำสติ๊กอีกอันหนึ่ง ใครที่ดูพี่เอาชีวิตรอดมา